สวัสดีครับ อยู่กับ ช่องสาวดั้มซิ่งครับ วันนี้ พามาเยี่ยมอู่เพชรเจริญครับ วันนี้เอาเงินมาจ่ายเพิ่มนี่ครับ <coughs> เพราะว่า เราวางดาวยังไม่ครบครับ เงินดาวยังไม่ครบครับ ก็ มาจ่ายก่อนครับ จ่ายเพิ่มอีกครับ เงินดาว ตอนนี้ก็ ลูกค้าจากสุพรรณบุรีมาครับคันนี้ของใครก็แสดงตัวหน่อยครับ เพชรเจริญก็ให้รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับ ต้องดูดีๆครับ เดี๋ยวจะพาแอบดูสูตรของพี่เชษฐ์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้พี่แกให้เป็นเกลียวนะครับนี่ ตัวนี้พี่แกทำเป็นเกลียวนะครับ ไม่ใช่เป็นริมนะครับ เพราะว่าของผมก็เคยมีปัญหาคันที่บ้าน เวลามันทำงานมันกระชากกระชากครับ แล้วริมมันรูดครับ ริมมันรูดส่วนมากก็ต้องเชื่อมครับ อันนี้เขาทำเป็นเกลียวเลยครับ ถ้ามีปัญหาลูกปืนแตกก็ตีออกเลยครับ นี่ แก้เชื่อมเหลี่ยม เอาแจเลื่อนนะครับ ตีสวนอีกลายหนึ่งก็ออกแล้วครับ เปลี่ยนง่ายครับลูกปืน สามารถเปลี่ยนหน้างานได้สบายครับ ไม่ต้องมาหาตัวดูด ไม่ต้องเชื่อม จุดนี้นะครับ จุดนี้พี่เชษฐ์ก็ทำเป็นเกลียวนะครับนี่ ทำเป็นเกลียวครับ ถ้าลูกปืนตัวนี้แตก ตัวนี้ก็เป็นเกลียวครับถอดออกได้ครับนี่ อันนี้แอบให้ดูรายละเอียดนะครับนี่ อ้าวอย่างกันศาสตร์ตัวนี้ก็จำเป็นนะครับนี่ เห็นไหมครับ ตัวนี้พี่แกให้2 มิลนะครับนี่ เลทตัวนี้ บางทีเขาก็ให้มิลครึ่งก็ได้นะครับ อันนี้มันเขาเรียกว่าอะไร จบร้อยได้ครับจบร้อยได้ ไปเห็นมาแล้วครับ อู่ใหญ่นะครับ อู่ใหญ่แบรนด์ดังนะครับ คอยังเป็นเหล็กอยู่นะครับ ปากข้างก็ยังเป็นเหล็กอยู่นะครับ ตัวนี้ ราคาถูกกว่านะครับ แต่เขาให้เป็นงานเลสนะครับ คอเลส ปากข้างก็เป็นเลสนะครับ บางทีหลายคนบอกว่าตัวนั้นตัวนี้ดี มันต้องดูด้วยครับ ดูชิ้นส่วนดูของ ที่เขาให้ครับ อันนี้ก็เป็นงาน ลังเครื่องมือนะครับ ดูครับ ตัวนี้ก็มีประโยชน์ครับ นั่งได้ครับ นั่งได้แล้วก็ดูได้ครับ ดูไส้ในได้ นี่แกะเลยครับ ง่ายๆ ยกขึ้นครับ เห็นหมดเลยครับติดตู้ไม่ติด เห็นแม้กระทั่งคอนะครับ ผมไม่เห็นคอครับตรงนี้ไม่เห็นเพลาคอครับ เห็นแค่ชุดนี้ครับ ไฮไลท์ก็จะประมาณนี้ครับนี่จุดซ่อมบำรุงมันต้องโล่งครับ จุดซ่อมจุดเปลี่ยนสายพาน นี่โล่งครับโล่ง สายพานตู้เปลี่ยนง่ายครับ สายพานตู้ คล้ายๆจะสไตล์ เปลี่ยนง่ายคล้ายๆเจ้าช้างเลยนะครับเจ้าช้างก็จะเป็นวินลอยอยู่นอก ตัวนี้ก็จะเป็นวินลอยครับนี่ ตุ๊กตาเขาจะอยู่จุดนี้ครับเขาจะปล่อยเพลาไว้นอกครับ ก็คือไม่เกะกะครับ จุดนี้ก็ต้องโล่งครับนี่โล่งจริงครับ ถ้ามีถังไฮดรอลิกมีอะไรมันอยู่บริเวณนี้มันจะเกะกะมากครับ อันนี้ปั๊มยกคอก็อยู่ล่าง ยอยก็เป็นยอยใหญ่นะครับนี่ มันเป็นงานเลเซอร์ครับนี่ มองไม่ออกครับนี่ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับเนี่ย ตัวค้ำนะครับตัวค้ำข้างครับ เพราะบริเวณจุดหมุนจุดเหวี่ยงมันอยู่นี้นะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับ ปากมันจะสั่นครับปากมันจะสั่นสั่นสั่นไปเรื่อยมันก็จะแตกนะครับ มันก็มีส่วนนะครับ นี่เขาให้บังโคลนหน้าครับบังโคลนหน้าครับเวลาถอยหลังมันจะได้ไม่ดีดครับโคลนจะได้ไม่ดีดขึ้น กาดครับ กาดฝั่งนี้กระชับมากเลยครับ เดี๋ยวมีอาจารย์ให้ถามว่าหัวจรวดใช้กี่หัวครับ โอ้เขาหลบหัวจรวดได้ดีครับไม่ต้องเสียบแป๊บครับ หนึ่ง หนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ครับ มันจรวด20นะครับ แต่ก็ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้หลบ เอาให้เปรียบเทียบดูนะครับนี่ เลสด้านครับกับเลสเงาครับ นี่แล้วแต่คนชอบนะแต่ผมชอบเลสด้านครับผมไม่เอาเลสเงาครับ ตัวนั้นเป็นเลสเงาครับ ดูช่วงล่างครับ ชอบสีไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบครับ ดู มีขาค้ำปากอยู่นะครับ โอ้ตัวนี้ให้เป็นแป๊บกลมนะครับแป๊บเลดกลมนะครับเนี่ย บางอูก็จะเป็นเหล็กฉากนะครับเหล็กฉาก อันนี้เป็นแป๊บเลดกลมนะครับ เป็นเลดจุดที่ต้องลงน้ำครับ ไม่ทันนะครับปีนี้ไม่ทันไม่มีคิวมีแต่ปีหน้า ต้องจองของปีหน้าไว้ครับ แล้วเจอกันครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ